สวัสดีครับพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Fortuner Legender นะครับ คันนี้มาอัปเกรดชุดเครื่องเสียงที่เป็นชุดยอดนิยมตอนนี้คือ Subbox DSP ของเราตัวใหม่นั่นเอง แล้วลูกค้ามี Subbox ตัวเก่าอยู่แล้วอีกข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เรา install ก็คือติดตั้งเบิ้ลเข้าไปเลยนะครับสำหรับ sub 2ใบนี้นะครับ ลองไปฟังคุณภาพเสียงครับว่า sub 2ใบเป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ ฟังไปพอหอมปากหอมคอ เบสสนั่นลั่นเมืองเลยนะครับสำหรับ sub 2ดอกนะครับ แล้วคันนี้ไฮไลท์นะครับสำหรับ Toyota Legender ใครหลายคนยังติดปัญหาเรื่องกล้องรอบคันอยู่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะดูมุมกล้องต่างๆ นี่นะครับ จะมีสวิตช์เป็น micro switch เล็กๆ แยกมาให้เรากดนะครับ กดแช่เพื่อเปลี่ยนมุมต่างๆนะครับอ๋อแต่ต้องใส่เกียร์ถอยหลังก่อนนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมุมนี่ครับ กดแช่นะครับ นี่เราก็จะดูมุมแบบปกติได้นะครับ เลือกมุมได้หลาย ๆ มุมนะครับ ก็จะเห็น กล้องรอบคันแบบเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็คือติดเป็นตั้งจอ Android นะครับ ก็คือสามารถที่จะ เล่นระบบ เดิมก็ได้นะครับลืมเอาเกียร์ออกนะครับ แล้วก็กดแช่เพื่อกลับสู่ระบบเดิม นะครับ กดแช่ไล่ไปเรื่อยนะครับ ก็จะกลับมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เล่น Android ต่างๆนะครับ เร็วมากๆเลยนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นตัวท็อปแรม 6 เลยนะครับ เป็นจอตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าข้ามระบบ JBL ออกไปเลย เพราะว่า JBL เดิมลูกค้าบอกเลยว่าเสียงคุณภาพไม่ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ในโหมดของ Android มันมีมาเยอะแล้ว ผมคงไม่ present ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะครับ ในโหมดของ Android มันทำอะไรบ้างผมคงไม่ present แล้วนะครับ เพราะทุกคนเชื่อว่าใน gen นี้คงรู้กันอยู่แล้วว่า Android สามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็นของ Android ได้เลยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้ชีวิตในการอยู่ในรถนะครับ ซึ่งปัจจุบันเมืองไทยรถติดจะได้เพลิดเพลินและมีความสุขกับการใช้รถคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ